สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะในช่อง Ploytanny วันนี้นะคะพลอยก็จะมาให้ความรู้นะเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีผิวแทนนะคะหรือว่าผู้หญิงที่มีผิวเข้มเนาะ ข้อควรรู้สำหรับการแต่งหน้าสาวผิวแทนนั่นเอง topic ในวันนี้นะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะคะที่ควรมีหรือควรรู้ก็คือการเลือกรองพื้นนะคะการเลือกรองพื้นให้เข้ากับสีผิวก็เป็น ข้อควรรู้อย่างหนึ่งเนาะที่เราต้องรู้ไว้สำหรับผู้หญิงที่มีผิวแทนผิวสีนะคะก็คือต้องเลือกรองพื้นให้กับ ให้เข้ากับสีผิวตัวเองไม่ใช่แค่เข้ากับใบหน้านะคะเพราะว่าอย่างเพื่อนๆบางคนใช่ไหมคะอย่างพลอยก็เหมือนกันไม่ใช่แบบ หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย อย่างพลอยใช้ครีมบำรุงหน้าหรืออะไรเงี้ยหน้าเราอ่ะจะมีความขาวขึ้นมา1ระดับหรือ2ระดับมากกว่าตัวหรือคอของเรานะจ๊ะเวลาเราเลือกเลือกสีรองพื้นเราก็ควรเลือกให้เข้ากับสีคอและสีตัวด้วยไม่ใช่แค่สีหน้านะจ๊ะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เลือกเข้ากับสีหน้าปุ๊บเพื่อนๆมีหน้าขาวใช่ไหม แล้วไปเลือกรองพื้นที่มีสีเดียวกับหน้าปุ๊บหน้าเราก็จะลอยเคว้งคว้างขึ้นมาทันทีนะคะแล้วก็จะแบบเทานั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นแบบสีรองพื้นที่พลอยแบบเลือกกับให้เข้ากับสีผิวพลอยนะเห็นไหม มันจะแบบเข้ากับสีผิวพลอยแล้วก็สีผิวตัวพลอยพอดีเลยอันนี้พลอยใช้บ่อยอยู่แล้วพลอยใช้เป็นประจำนะ เห็นไหมนี่คือทริคหนึ่งเหมือนกันนะคะ ข้อ2ค่ะข้อ2นะคะการเลือกใช้ blush on การเลือกใช้ blush on นะคะเพื่อนๆที่มี ผิวสีหรือว่าผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรเลือกใช้ blush on ที่มีสีออกไปในโทนแบบว่า ชมพูสว่างหรือว่าสีที่เพื่อนๆแบบว่าอุ้ยเราเห็นคนผิวขาวเขาใช้กันแล้วอยากใช้บ้างพอปัดปุ๊บจ้าเป็นตูดลิงขึ้นมาเลยทีเดียวนะจ้าเพื่อนๆสี blush on ที่พลอยแนะนำนะคะพลอยแนะนำว่าให้ไปเป็นโทนสีแบบว่าน้ำตาลหรือว่าแบบอมแบบว่าชมพูอมเข้มชมพูน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พลอยจะหยิบขึ้นมาให้ดูสองสีกันสองสีด้วยกันนะคะเป็นอันนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นของ NYX นะคะ อันนี้มันจะออกเป็นแบบสีค่อนข้างออกแบบ ชมพูบรอนซ์ชมพูน้ำตาลเข้มนะ อันนี้แบบเหมาะสำหรับสาวที่มีผิวแทนมากเลยนะจริงๆอันนี้พลอยใช้เป็นประจำเหมือนกัน แล้วก็สีอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆคนไหนที่แบบโอ๊ยฉันอยากใช้สีชมพูอ่ะโอเคสีชมพูพลอยก็มีแนะนำแต่ว่าพลอยอยากให้เพื่อนๆลองเลือกเป็นสีชมพูโทนแบบนี้ก็คือไม่ใช่ชมพูแบบว่าสะท้อนแสงชมพูนีออนอ่ะเป็นชมพูที่ยังมีความแบบ อม สีส้มอมแบบเขาเรียกอะไรอะสีที่มัน drop ลงมาหน่อยอะไม่ใช่แบบว่านีออนจ๋าอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นแบบสีชมพูแล้วก็แบบสีแบบชมพูพีชอะไรอย่างเงี้ยพลอยแนะนำเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มีผิวแทนนะ yes ต่อไปนะคะข้อที่3จ้ะการเลือกลิปสติกนะคะเพื่อนๆการเลือกลิปสติกเป็นอะไรที่แบบว่า ค่อนข้างยากเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่ามันมีสีที่ให้เลือกเยอะมากๆเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมมีแบบร้อยเป็นพันสีมีทุกเฉดสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสีที่พลอยแนะนำว่าเพื่อนๆที่มีผิวแทนหรือผิวเข้มใช้แล้วจะดูแบบสวยดูปังขึ้นมานะคะจะเป็นในโทนสีที่เป็นสี นูดชมพู เข้ม ไม่สิชมพูนูดชมพูนูดถูกแล้วอันนี้เดี๋ยวพลอยจะให้ดูนะคะชมพูนูดที่พลอยบอก อันนี้ของแม็กเนาะพลอยหยิบของแม็กมาให้ดู นี่ของเขาก็จะเป็นแบบสีชมพูที่ ไม่ได้ชมพูจ๋าเห็นไหมอันนี้เป็นชมพูที่เข้ากับทุกเฉดสีผิวนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาผิวแทนทามันจะดูเป็นธรรมชาติมันจะดูเหมือนแบบ เราไม่ค่อยได้แต่งหน้าดูแบบธรรมชาติมากเลยนะสีนี้แล้วก็อีกโทนสีหนึ่งนะคะที่พลอยแนะนำก็คือเป็นโทนสีส้มอิฐนั่นเองพลอยชอบใช้มากสีส้มอิฐเนี่ย <laughs> นี่คือมันสามารถแบบว่าทาได้ตลอดเวลาเลยนะส้มอิฐอันนี้ก็จะเป็นแบบส้มอิฐนะคะ อันนี้พลอยก็แนะนำเหมือนกันนะ แล้วก็โทนสีสุดท้ายนะคะที่พลอยแนะนำก็คือเป็นออกแบบน้ำตาลอ่ะเป็นสีน้ำตาล อันนี้มันจะเข้ากับสีผิวของคนที่มีผิวแทนเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นสีเดียวกับสีผิวตัวเองถูกไหม มันก็จะดูแบบ ดูปังดูฟาดขึ้นมาอีกอะเพื่อนๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นแบบจิ้มจุ่มนะคะ ไม่ว่าจิ้มจุ่มหรือว่า เป็น เนื้อแมทเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อได้ว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนเนาะแต่ละคนก็ไม่ได้ชอบแบบเหมือนกันบางคนชอบ matte บางคนชอบจุ่มอะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบ gloss อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองแบบไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะแล้วก็สีโทนที่พลอยไม่แนะนำก็คือ เป็นสีโทนที่ แกรมขาวอะอย่างชมพูแกมขาวอย่างเงี้ยก็คือมันจะออกเป็นแบบพอมันจะออกเป็นสีแบบ ออกนีออนหรือว่าออกแบบชมพูบานเย็นอะไรอย่างเงี้ยชมพูแบบสว่างชมพูเขาเรียกอะไรนะนมเย็นอะแบบนั้นพลอยไม่แนะนำเพราะเวลาเราทาปุ๊บปากเราก็จะบู burn ออกมาเลยนะจ๊ะคือเห็นแค่ปากไม่เห็นหน้านั่นเองอันนี้ก็พลอยก็ไม่แนะนำนะจ๊ะต่อไป การใช้ไฮไลท์นะคะการใช้ไฮไลท์นี่พลอยแนะนำมากเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มีผิวแทนการใช้ไฮไลท์จะช่วยทำให้ผิวเราดูแบบแลสุขภาพดีดู glow ดูแบบมีอะไรขึ้นมานะจ๊ะการเลือกไฮไลท์ก็จะแบบนี้เวลาลงไฮไลท์นะคะเราไม่ควรที่จะลง แบบโหใช้แปรงใหญ่ลงไปเลยแบบลงทั้งหน้าเพื่อจะได้แบบดู glow ทั้งหน้าไม่ใช่นะคะเทคนิคในการลงไฮไลท์นะคะเราจะลงแค่ตรง จมูกตรงนี้ แล้วก็ตรงไม่ใช่แบบรูดไปทั้งแท่งนะคะเพื่อนๆเราจะเว้นห่างขึ้นไปประมาณนี้แล้วก็ลงช่วงนี้เพื่อที่จะทำให้ดั้งเราดูแบบพุ่งขึ้นมาเห็นไหมแล้วก็ช่วงโหนกแก้มนะคะช่วงแบบ บนบลัชออนที่เราลงนะคะอย่างนี้ มันจะทำให้หน้าเราดูแบบมีมิติขึ้นมามากขึ้นแล้วก็ช่วงโทนนี้นะคะช่วงที่ หน้าเราโดนจุดกระทบแสงนั่นเองมันจะช่วยทำให้ผิวเราดูแบบแรดูแบบว่าสุขภาพดีดูเปล่งปลั่งดู glow ดูแบบสวยอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะหัวไหล่ถ้าสมมติเพื่อนๆคนไหนที่แบบชอบใส่เสื้อเปิดอะไรอย่างเงี้ยนี่ตรงนี้ลงไปเลย บอกเลย ไฮไลท์นี่คือเพื่อนๆผิวแทนลงนะผ่านจ้ะปัวมากบอกเลย สุดท้ายนะคะสุดท้ายจริงๆข้อสุดท้ายนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเวลาเราเลือกเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ยพลอยแนะนำว่าให้เพื่อนๆอ่ะลองไปเลือกดูเองที่ร้านแล้วลองเองอ่ะเพราะว่าพลอยอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เคยสั่งออนไลน์มาแล้ว คือในออนไลน์อ่ะมันจะเป็นแบบอุ้ยสีนี้เราชอบอ่ะสีนี้เราใช้ได้แน่นอนอ่ะเพื่อนๆพอเราเอามาแล้วปุ๊บ โอ้โห คือแบบเสียดายตังค์อ่ะจริงๆถ้าแบบว่าถ้าของถูกก็แบบไม่เท่าไหร่เนาะแต่แบบของแพงอะไรอย่างเงี้ยเสียดายอ่ะพลอยแนะนำเพื่อนๆว่าให้ลองไปเลือกซื้อที่ ในร้านค้าดีกว่าเนาะจะได้แบบลองสีด้วยว่าสีไหนโอเคสีไหนไม่โอเคอะไรอย่างนี้นะคะโอเคก็ หมดไปแล้วนะคะข้อควรรู้สำหรับการแต่งหน้าสาวผิวแทนนะคะที่พลอยมาแนะนำให้ฟังกันในวันนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็วันนี้ก็พลอยก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมาพูดกันแค่นี้ก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะพลอยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พลอยด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย